ทีวีไปแล้วนะครับ ลิงนั้นไม่กลัวกะปินะครับ ท่องเที่ยวที่เดินทางกันมานะครับแม้ว่าจะเป็นคนลพบุรีก็ตามนะครับเรื่อง ต้องการจะร่วมทำบุญกับสัตว์เนี่ยถือว่าเป็นการ
ขอต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านอย่างเป็นทางการ
หลวงพ่อห้อยมาที่คอเชือกล่มนะครับอันนี้ไม่ต้อง นะฮะ นะครับ
ของตุงซึ่งเป็นตุงที่เป็นรูปสัญลักษณ์นะคะของลิงนะคะ
ครับ แล้วก็ มาทำการเปิดกันต่อไปนะฮะ เป็นวิถีชีวิตของคนภาคอีสานที่หา
เรามานะครับคุณยงยุทธได้จับจุดเด่นของลพบุรีนะครับในการจัดเลี้ยงโต๊ะจีนลิงนะครับเพื่อเป็นการขอบคุณเพื่อเป็นการสร้างจุดสนใจนะครับสิ่งเหล่านี้ได้เกิดกิจการการท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่องมาตลอด 27 ปีนะครับใจ
นักข่าวเดินออกมานี่
ไปบอกเล่าให้คนที่ท่านรักกลับมาเยี่ยมเยียนเราอีกคนลพบุรีพร้อมต้อนรับท่านนะครับพร้อมที่จะบอกให้ลิงนั้นได้สร้างความสนุกสนานให้กับท่านได้ตลอดเวลาครับขอ
คิดว่าลงไปแย่งกับลิงด้วยฝอยทองกระเด็นติดหัวมา เนี่ยวันแถลงข่าว พวกผม มอมกันมาทุกราย
ก็เมาแหมลพบุรีแล้วก็รู้อยู่แหมดังนั้นแบบ
ขอบคุณท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับขอให้งานครั้งนี้สำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งใจไว้
คนมันลิงมันปลอมเป็นคนหรือเปล่า ฮะ
ยืนถ่ายอยู่ฝอยทองกระเด็นติดหัว
ของานเลี้ยงโต๊ะจีนลิงเป็นงานที่คงอยู่คู่กับจังหวัดลพบุรีตลอดไปขอขอบคุณท่านอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ
อ่า
ขอเสียงปรบมือดังๆครับพิธีเปิดของเรานั้น
โต๊ะจีนลิงครั้งที่ 27 ปี 2558 นะคะ มีถึง 9 ลิงและปิดท้ายด้วยเมนูสุดท้ายนะคะสิ่งนี้ไม่เคยลืมค่ะ
ครับ9รายการด้วยกันเมนูอาหารสำหรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนะครับประธานในพิธีร่วมกับเราอยากจะว่า อาจจะได้เข้าไปด้านในนะครับ
ตอนนี้ลิงของเราก็จะจดจ้องๆนะคะ เป็นเราชนะที่ได้ค่ะเดี๋ยวนี้ออกมาหน่อยสงสารลิงเหลือเกินมันอยาก ไปถึงที่นักข่าวหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นนะคะวันนี้สื่อมวลชนทุกสื่อแถลงนะคะมาร่วมด้วยช่วยกันในการทำข่าวครั้งนี้ค่ะ ค่ะ